ในรุ่น ในรุ่นนี้นะครับก็ กรรมการตัดสินให้ได้ ลำดับที่หกนะครับก็คือได้ชมเชยนะครับ ซึ่งความงามมีพร้อมนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า ท่านอย่าลืมว่าอายุนะครับ เรายึดที่ฟันน้ำนมเพราะฉะนั้นฟันน้ำนมบางตัวยังไม่ร่วงเนี่ยบางทีอาจจะถึงสองปีครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เปรียบ นะครับแต่ว่าในสิ่งที่ รุ่นเล็กนะครับในความพร้อมนะครับที่จะเข้าต่อสู้มันก็ บางทีนะครับ ในเกมเนี่ย มัน มันต่างกันที่อายุเกินนะครับในวัวเนี่ยจัดลำดับ สองเดือนก็ ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันละแต่อันนี้เรามาจัดสองปีถึงสองปีครึ่งมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้น หมายเลขสิบห้าก็เลยในความสูงแบบเนี่ย ได้ที่หกแล้วก็หมายเลขหนึ่งนะครับวันนี้เป็นน้องที่เล็กที่สุดเยาว์ที่สุดเข้าใจว่าประมาณอายุเท่าไหร่ครับ เก้าเดือนครับนั่นคือ บางท่านเนี่ยยังไม่หย่านมนะครับปกติเราจะหย่านมที่ประมาณแปดเดือนแต่ยังอยู่ได้นะครับหนึ่งปียังไม่สิ้นน้ำนมเพราะความสามารถในความเป็นแม่เนี่ยถ่ายทอดมา แต่ถ้าเขายังไม่หย่านมเนี่ย เมื่อเขาหย่านมไปแล้วเนี่ยมันจะต้องพัฒนาอีกระดับหนึ่งที่จะไปได้เพราะฉะนั้น หมายเลขหนึ่งมีอนาคตมากนะครับ ถ้าในรุ่นเดียวกันเนี่ยวันนี้ในความพร้อม ทั้งท่ายืนทั้งสัดส่วนทุกอย่างหมายเลขหนึ่งเนี่ย ดูแลให้ดีนะครับ ดูแลให้ดีรับรองครับ ส่วนหมายเลขยี่สิบสี่นี้ก็ในธรรมชาติเนี่ยคือความเต็มที่แล้ว ในส่วนสาม สามรุ่นนะครับ วันนี้ก็เชื่อเฉือนนะครับระหว่างคะแนน คะแนน เกือบจะห่างกันแค่แค่จุดนะครับ ก็เลยได้ที่สี่นะครับได้ชมเชยที่หนึ่ง นะครับมาดูสามตัว ซึ่งวันนี้นะครับก็ตัดสินพอสมควรนะครับเราก็เลย ไปมองที่ว่าข้อมูลที่อยู่ในตัวกรรมการที่มีอยู่วันนี้ก็คือน้ำหนัก กับความสมบูรณ์ที่สุด นะครับถ้าจะบอกว่าให้พัฒนาก็ยังต้อง แต่ละฟาร์มก็ต้องหาจุดเด่นตัวนี้ไป ร่วมกับพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่พัฒนาในโครงสร้างของการยืนนะครับ ท่านจะเห็นว่าในความ เต็มที่นะครับหมายเลข หมายเลขสิบแปดนะครับท่านจะเห็น น้ำหนักนะครับที่จะลดลง ก็มีส่วนหนึ่งที่ ที่ยังดูดีกว่าหมายเลข หมายเลขยี่สิบสาม ในส่วน ของ กล้ามเนื้อ บั้นท้ายนะครับท่านจะเห็นความสมบูรณ์แบบ แต่หมายเลข ยี่สิบสามจะได้ทั้งสูงและยาวหลังตรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีทุกอันเนี่ยถ้ารวมกัน ในสอง สองเป็นหนึ่งรับรองครับ รับรองสุดยอดของการปรับปรุงพันธุ์ แต่มาดูหมายเลข สิบเก้าที่เรามุมมองของกรรมการบอกว่าวันนี้ ในความ สมบูรณ์แบบที่พร้อมจะเป็นพ่อพันธุ์ ผลการตัดสินเราก็ให้คะแนนหมายเลขสิบแปดได้เก้าสิบห้าคะแนน หมายเลขยี่สิบสามได้เก้าสิบหกคะแนนและหมายเลขสิบเก้าได้เก้าสิบเจ็ดคะแนนเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าหมายเลขสิบเก้าได้ชนะเลิศครับ
หมายเลขสิบเก้าฮะควายจากร้อยเอ็ดนะฮะเป็นลูกเจ้ากล้วยครับ หมายเลขสองเจ้าก้องฟ้านะฮะไม่ใช่หมายเลขสอง ลำดับที่สองเจ้าก้องฟ้าฮะเป็นลูกของเจ้ามังกรหยกนะฮะ ลำดับที่สามเป็นลูกของเจ้าเบิ้มพันล้านนะฮะจากสารคามบรบือนะฮะอันนี้คือ บ่งชัดว่าถ้าเกิดพี่น้องใช้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ผสมโอกาสที่จะคว้าชัยในสนามนั้นสูงมากนะฮะวันนี้ไม่มีลูกที่ไม่มีพ่อนะฮะที่เข้าสนามนะครับกรรมการท่านสปริสูงมากครับวันนี้จะไม่ทานข้าวฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้เอาเพศเมียฟันแท้หนึ่งและสองคู่เข้าสนามเลยฮะตอนนี้ก็สำหรับฟันน้ำนมเพศผู้เอาควายพักผ่อนก่อนนะฮะ
ครับเพศเมีย